ครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะรถมือสองสวยๆ รถหรูสวยๆ ทุกรุ่นทุกแบบเรามีหมดฮะกล้วยเชื่อเหลือเกินนะครับว่าชั่วโมงนี้เรื่องราคาคุณภาพ เบสท์ คาร์ ออโต้ไม่ได้เป็นรองใครเลยครับพี่ เพราะจุดแข็งของบริษัทเราคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผู้บริหารทั้งซื้อจากบ้านเจ้าของมือเดียวเลยฮะ ความกังวลใจจะลดน้อยลงแน่นอน และเรามีทีมชง ทีมช่างคอยดูแลอย่างใกล้ชิด รวมไปถึงเรื่องของธนาคารฮะ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของ Best Car Auto ทั้งหมดเลย น้องกล้วยบอกเลยฮะ ถ้าพี่อยู่ตรงไหนของประเทศไทยซื้อได้หมดครับ ไม่โอเค say yes ไม่มีการเสียตังค์แน่นอน บัญชีข้างล่างนี้เลยนะ ที่น้องกล้วยบอกถ้า Best Car Auto ต้องบัญชีนี้เท่านั้นนะฮะ ผมบอกเลยท่านผู้บริหารฝากมาว่า ถ้าโอนเข้าบัญชีอื่นไม่คืนเงินให้นะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับ เรื่องบอกต่อแล้วได้ตังค์จองจัดจบพี่พี่บอกต่อพี่ได้เลยครับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ตรงไหนก็ได้ของประเทศไทย วันนี้กล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้ไปก่อน สวัสดีครับ